สวัสดีครับ ช่างทำสีรถพ่อบ้าน รถมีสติกเกอร์เก่าๆอยากลอกออก แต่ลอกแล้วเป็นคราบกาวเหนียวๆไม่รู้จะทำยังไง วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอ ใบขัดลอกสติกเกอร์ ต่อสว่านขัดได้เลย ลอกง่าย ลอกเสร็จเช็ดน้ำหรือแอลกอฮอล์ตาม รถท่านจะเนียนสวยเหมือนไม่เคยติดสติกเกอร์มาก่อน หากท่านใดสนใจพิมพ์ชื่อที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับ